สวัสดีนะคะ ตอนนี้พี่โอก็ปอกพริกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเหลือปอกหอมแดงกับกระเทียมนะคะ ปอกทีละกลีบเลยนะคะ ที่รักปอกเอามีดช่วยได้นะ คือมีดตัดหัวมันนะไม่ต้องเอามือไหม นี้กำลังฝึกพี่โอทำกับข้าวนะคะ
เดี๋ยวล้างมือก่อนได้ไหม
ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวที่รักล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะเพราะที่รักจะทำการ ปอก ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ปอกทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ชมพู่จะเป็นคนปรุงนะคะ จริงๆแล้วเราก็แบบ เล็งเครื่องปั่นไว้นะเนี่ยถ้าเราเอาพริกสดไปปั่นเนี่ยได้ไหม ไม่น่ารอด ตำดีกว่า อย่าทำอะไรพิสดาร เราจะไม่ทำพิสดารนะคะ มาค่ะ ปอกเลยค่ะ นี่เรากำลัง ฝึกคุณผู้ชายทำกับข้าวนะคะ ทำเป็นหลายเมนูแล้วพี่โออะ อร่อยหลายอย่างเลยฝีมือดีนะคะ รสมือถึง นี่นะคะกำลังจะปอกนะคะนี่ก็ถ้าปิ้งไม่สุกเราก็ไม่ต้องใส่มันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่นิ่ม
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวตำค่ะไม่เป็นไรบอกก่อน
อันนี้คือ
อันนี้พริกจินดามณีค่ะเดี๋ยว
ใส่นี่เลยใช่ไหม
ใช่
เราไม่ต้องไปเผาแล้วโอเคเรียบร้อยใส่อย่างนี้
ตำให้มันเผ็ดเฉยๆให้มันแซ่บ แต่รอพี่โอปอกหอมปอกกระเทียมก่อนนะคะนี่ ทุกอย่างทำการปิ้งมาหมดแล้วนะคะแล้วก็ปอกแล้วก็ตำ ใส่ครกนะคะ เป็นไงนิ่มไหม
โอ้ปอกง่ายมันจะนิ่ม
นิ่มไหม
นิ่ม
เห็นยัง มันจะง่ายถ้าเราเผาทุกอย่างเราปิ้งมัน นี่พริกจินดามณีนะคะ
โอเค
นั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวชมพู่ก็จะตำ น่าจะตำเป็น วันนี้เราจะตำแล้วก็มาส่งข้างนอกเนาะเพราะว่ามันใหญ่ใหญ่อะครกไม่น่าจะพอ
ใช่
ให้เขาตำเลยไหม
มันได้เหรอตรงเนี้ย
โอเคเดี๋ยวชมพู่เอาครกมาตำก่อนโอเคบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย